โอเคครับ สวัสดีครับน้องๆ ไอ ดี เอ็ม บี ใช่ไหมครับ อันนี้อันนี้เราเรียกว่าเด็ก ไอ ดี เอ็ม บี ป่ะครับ เนาะโอเค ก็วันนี้นะครับพี่ติ๊กกับพี่วินนะครับ อาชีพของเราอะทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาทางการเงินครับ ก็คือช่วยผู้คนวางแผนการเงินเนาะเรามาจากทีมฟินิคอนครับ วันนี้ก็อยากจะมาแชร์ไอเดียเรื่องการวางแผนการเงินให้กับพวกเราทุกคนนะครับ ก็ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องสาระเดี๋ยวเราไปดูเรื่องไร้สาระกันก่อนแล้วกัน โอเค มันจะเป็น fun fact นะครับ เกี่ยวกับเรื่องเงิน เป็นเรื่องที่แบบเรื่องนี้ไม่ต้องรู้ก็ได้อะไรเงี้ย แต่วันนี้อยากจะเล่าให้ฟังนะครับ ทุกอย่างดูเหมือนเปลี่ยนไป แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งนะครับ ที่มันไม่เคยเปลี่ยน สามารถนำมาใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยเลย นั่นก็คือเรื่องของความรู้ทางการเงินครับ คือถ้าเรามีความรู้ทางการเงินที่ดีนะครับ เราก็จะมีชีวิตทางการเงินที่ดีด้วย ทีนี้อยากถามน้องๆตะกี้พี่วินถามไปแล้วครับว่ามีใครแบบมีเงินเก็บอยู่บ้าง หรือตอนนี้เราแบบมีความฝันหรืออยากจะเก็บเงินไปทำอะไรกันบ้างไหมครับ เข้าใจได้ครับเพราะพี่ก็เคยเรียนมหาลัยเหมือนกันนะครับ สมัยที่เรียนอยู่นี่คือพอได้เงินมามันก็มีที่ไปตลอดเนาะไม่ค่อยจะเหลือเท่าไหร่ <laughs> เอาจริงๆคือน่าจะแบบไม่ค่อยไม่ค่อยเหลือเก็บ แต่ว่าก็มีน้องๆกลุ่มหนึ่งครับ คือบางคนเขาก็มีเรื่องของความฝันหรือเป้าหมายในการเก็บเงินอยู่นะ พี่ก็ลองไปถามมาจริงๆพี่จบที่บางมดนะ ก็ไปเดิน survey ในในบางมดนี่แหละ แล้วก็แบบไปถามถามน้องๆมา ก็ โอเค เนี่ยครับเขาก็จะมีความฝันแบบ อยู่ในหมวดของไลฟ์สไตล์เนาะ บางคนก็อยากจะเก็บเงินไว้ไปกินอาหารมื้อพิเศษนะครับ บางคนก็อยากจะได้ของแบรนด์เนมหรือว่าเสื้อผ้าแฟชั่นต่างๆนะครับ หลายๆคนก็เก็บเงินไปเที่ยวต่างประเทศครับ ซึ่ง จากตัวเลขที่ไปสำรวจมาร้อยคนเลยนะ ก็พบว่าเนี่ยครับมันเป็นเปอร์เซ็นต์ของเงินที่เขาเอาไปใช้ในไลฟ์สไตล์ต่างๆนะ เราจะเห็นว่ามันมีอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่มีคนที่เก็บเงินเพื่อไปออมหรือว่าลงทุน ซึ่งถือว่าน้อยมากเลยนะ เออ ตอนนี้เหมือนแบบไม่พอใช้กันเนาะ ก็เลยยังไม่ค่อยมีคนเก็บเงินสักเท่าไหร่ เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้การเก็บเงินพอร์ตสามถังเนี่ยต้องเป็นการลงทุนแบบระยะยาวเลยนะ ยาวที่นี้ก็คืออย่างน้อยก็มี ห้า ปีขึ้นไปครับ จนถึง สิบ ปีอัพเลย หลักการของมันนะครับ มีอยู่ สาม ข้อก็คือทุกคนให้ตั้งเป้าหมายก่อนว่าเราอยากจะมีเงินใช้รายเดือนอะเดือนละเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เซตกลไกแต่ละถังตามเครื่องมือที่พี่แนะนำเนี่ยแหละ ว่าแต่ละถังควรจะเป็นกลไกแบบไหนบ้าง สุดท้ายคือพอพวกเราเติมเงินทุกถังเรียบร้อยแล้วครับ จนเต็มเนี่ยเราก็สามารถดึงเงินออกมาใช้ได้เลย มันเป็นเหมือนเป็นเครื่องมือ passive income ที่เราควบคุมมันได้เอง สมมุติว่าวันนี้นะครับ ทุกคนอยากจะมีเงินใช้แบบฟรีๆ หนึ่งหมื่น บาททุกเดือนนะครับ คือเราจะถอนออกมาทุกเดือนเลยนะ อันดับแรกก็ อ่าที่ฐานที่หนึ่งนะครับ เราจะเซตผลตอบแทนเนี่ยเอาแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์พอ แล้วก็ทั้งหมดเนี้ยครับมันก็คือเรื่องของการวางแผนการเงินแบบองค์รวมครับ ถ้าน้องทำได้ห้าแบบนี้นะคือพี่บอกเลยว่าก็ สบายใจได้เลยไม่ต้องแบบห่วงอะไรแล้ว แล้วก็เราก็จะรู้สึกมีความสงบสุขทางใจนะสิ่งนี้มันมันเกิดจากการที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องชีวิตอีกต่อไป โอเคครับ